ประกอบกิจการหรือว่าประกอบธุรกิจรายย่อยนะครับ แล้วต้องการเพิ่มสภาพคล่องทางการเงินนะครับ หมุนเวียนสภาพคล่องอะไรทำนองนี้ ลองมาฟังสินเชื่อตัวนี้กันดูนะครับ คลิปนี้จะเป็นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Ignite Thailand ครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับและข่าวเมื่อไม่กี่วันนะครับที่เพิ่งโหมกระแสตามสื่อต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นช่อง 7 ออนไลน์นะครับเป็นมติชนออนไลน์ที่ผมไปเห็นมานะครับผมวันนี้ผมจะมาเรียบเรียงให้คุณฟังนะครับวันนี้คือสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับคือตัวนี้เลยครับชื่อ Ignite Thailand นะครับเป็นสินเชื่อถูกกฎหมายที่เชื่อถือได้นะครับจากธนาคารออมสินนี่เองนะครับสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ Ignite Thailand ตัวนี้เนี่ยอนุมัติวงเงินกู้สูงสุด 1 ล้านบาท เพื่อเป็นเงินทุนสำหรับเสริมสภาพคล่อง หรือคุณจะลงทุนปรับปรุง หรือจะขยายกิจการ โดยปลอดชำระเงินต้นนะครับสูงสุด 6 เดือนครับผ่อนนาน 10 ปีครับยังไงลองมาตรวจสอบรายละเอียดและคุณสมบัติผู้กู้ได้ดังนี้ครับ นี่เลยครับ Ignite Thailand จากธนาคารออมสินนะครับแบนเนอร์นี้เขาบอกไว้ว่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของไทยนะครับเลยปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำตัวนี้ออกมาครับส่วนรายละเอียดเรื่องของคุณสมบัติผู้กู้นะครับข้อแรกเลยถ้าสมมุติว่าคุณเป็นกลุ่มลูกค้าประเภทวิสาหกิจชุมชนนะครับคุณก็ต้องเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะตามพรบส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนพ.ศ. 2548 นะครับหรือถ้าคุณไม่ใช่ประเภทนี้นะครับคุณสามารถเป็นข้อ2นะครับกลุ่มลูกค้าธุรกิจรายย่อยนะครับนี่แบบนี้ผมเชื่อว่าผู้ชมหลายท่านนะครับอาจจะจัดอยู่ในข้อนี้ซะเยอะนะครับซึ่งกลุ่มลูกค้าธุรกิจรายย่อยตัวนี้เนี่ยคุณจะต้องเป็นบุคคลธรรมดานะครับซึ่งอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์แล้วก็มีสัญชาติไทยครับและก็เป็นผู้ประกอบธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่งครับที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวอาทิเช่นผู้ประกอบการนะครับที่มีส่วนกระตุ้นซอฟต์พาวเวอร์ที่เราได้ยินกันเนี่ยศัพท์ซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะเป็นด้านธรรมชาติประวัติศาสตร์หรือว่าวัฒนธรรมครับแนวนี้ครับเช่นจัดเทศกาลจัดคอนเสิร์ตภาพยนตร์ศิลปะกีฬาอะไรประมาณนี้นะครับหรือคุณจะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวนะครับที่เคยซบเซาไปนะครับอย่างเช่นบริษัททัวร์หรือคุณจะเป็นรถรับจ้างนำส่งกรุ๊ปทัวร์รถรับจ้างนำเที่ยวรถเช่าหรือว่าจะเป็นผู้ผลิตหรือจะขายปลีกของที่ระลึกก็ได้นะครับหรือจะเป็นโรงแรมโฮสเทลเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์ก็ได้ครับแนวนี้แหละครับความหมายมันจะกว้างๆหน่อยแต่ถ้าคุณไม่ใช่ธุรกิจแนวนี้นะก็ธุรกิจต่อไปก็เป็นไปได้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์กลางการแพทย์และสุขภาพอาทินะครับคุณทำธุรกิจสปาหนวดแผนไทยหรือคุณจะเป็นแพทย์แผนไทยหรือคุณจะเป็นผู้ประกอบการแปรรูปสมุนไพรเพื่อการแพทย์หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพหรือจะเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงหรือจะเป็นศูนย์ Wellness Center ก็ได้นะครับก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนี่แหละครับกลุ่มต่อไปนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของศูนย์กลางอาหารก็ได้ครับถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับแนวนี้อยู่นะครับที่เช่นผู้ประกอบการอาหารไทยหรือคุณจะเป็นผู้ผลิตหรือ แปรรูปอาหารก็ได้ครับ หรือจะเป็นผู้ประกอบการอาหารฮาลาลและถ้าไม่ใช่กลุ่มนี้อีกนะครับ ก็ยังมีนะครับ หรือคุณจะเป็น supply chain ของธุรกิจที่ว่ามาเมื่อกี้ข้างต้นทั้งหมดก็ได้นะครับ supply chain ในที่นี้นะครับก็พูดคร่าวๆ หมายถึงว่าถ้าคุณเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างที่ว่ามานะครับแต่ว่าเป็นองค์ประกอบหนึ่งในธุรกิจนั้นๆนะครับไม่ว่าสมมุติว่าคุณทำการตลาดให้ธุรกิจอาหารหรืออะไรพวกนี้เนี่ยก็ถือว่าเกี่ยวข้องได้นะครับแต่ตรงนี้ถ้าคุณเกิดเป็น supply chain ที่เป็นองค์ประกอบหนึ่งนะครับเกี่ยวกับธุรกิจที่ว่าไปเมื่อกี้เนี่ยจะให้แน่ชัดเนี่ยคุณต้องติดต่อกับธนาคาร recheck อีกครั้งหนึ่งครับและถัดมานะครับคุณสมบัติถัดมาเนี่ยธุรกิจที่คุณเปิดนะครับจะต้องไม่ต่ำกว่า 1 ปีและปัจจุบันนะครับยังประกอบธุรกิจกิจการอยู่นะครับถัดมานะครับมีความสามารถในการชำระหนี้ตามที่ธนาคารออมสินเขากำหนดก็คือเขาจะดูภาระของคุณนะมาคำนวณกับรายได้อะไรพวกนี้นะครับกับวงเงินกู้นะครับผมแล้วก็ดูเดฟนี่แหละ ว่าภาระหนี้เกินเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดหรือเปล่าครับส่วนข้อถัดมาเป็นเกณฑ์ประจำของธนาคารออมสินก็คือคุณจะต้องไม่เป็นลูกจ้างหรือพนักงานหรือผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสินเขาครับและสินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อใหม่ที่จะปล่อยให้กับลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่านะครับแต่จะต้องไม่ใช่ลูกหนี้ที่โอนหนี้นะครับหรือประเภท Refinance ครับถัดมาในหัวข้อของวงเงินให้กู้นะครับก็อย่างที่เขาพาดหัวข่าวไว้เลยนะครับวงเงินกู้ของสินเชื่อตัวนี้ให้กู้รายละไม่เกิน1ล้านบาทครับระยะเวลาในการชำระคืนเงินกู้ตัวนี้นะครับกู้สูงสุดได้ไม่เกิน10ปีนะครับหรือไม่เกิน120งวดครับโดยรวมระยะเวลาปลอดชำระคืนเงินต้นเนี่ย6งวดแรกแล้วนะครับซึ่งเดือนที่ 1-6 เนี่ยเขาก็จะให้ชำระแต่ดอกเบี้ย 100% นะครับแล้วเดือนที่ 7 เป็นต้นไปจนจบสัญญาเนี่ยก็ชำระเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยตามปกติครับ และถัดมาเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขที่สำคัญของสินเชื่อตัวนี้นะครับเพราะวงเงินเขาเยอะนะครับสูงสุดไม่เกิน1ล้านบาทก็เลยต้องมีข้อนี้ครับหลักประกันการกู้ครับแต่ว่าถ้าฉันไม่มีอะไรเลยฉันจะมีหลักประกันได้ไหมมาฟังข้อ1เลยครับตัวนี้นะครับถ้าคุณไม่มีหลักประกันเลยนะครับคุณอาจจะให้บสย.เขาค้ำให้ได้ครับก็คือใช้เอกสารการเงินของเรานี่แหละถ้าแน่นหนาพอบสย.เขาก็จะค้ำให้เราครับผมซึ่งถ้าเขาค้ำให้แล้วเขาเสียแล้วเขาได้อะไรใช่ไหมครับเขาก็จะคิดดอกเพิ่มเติมจากเราแค่นี้เองครับโดยกรณีที่ใช้บสย.หรือที่เรียกเต็มๆว่าบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมเนี่ยค้ำประกันสินเชื่อ Ignite Thailand ตัวนี้นะครับเขาจะค้ำให้โดยที่วงเงินกู้ต่อรายนะครับจะไม่น้อยกว่า 200,000 บาทนะครับกรณีที่วงเงินกู้นะครับเกินกว่า 200,000 บาทนะครับเขาจะค้ำประกันให้ไม่เกิน 300,000 บาทครับโดยลูกค้าหรือผู้กู้เนี่ยนะครับก็จะเป็นผู้ที่จ่ายค่าธรรมเนียมของภาระค้ำประกันตามอัตราที่บสย.เขากำหนดครับ โอเค อันนี้คือสำหรับถ้าคนที่ไม่มีอะไรไว้ค้ำประกันนะครับ ก็สามารถยื่นเอกสารนะครับที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเงินรายได้เรานี่แหละครับ ให้กับบสยเขาดูได้นะครับว่าสามารถค้ำประกันให้เราได้ไหมนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นเงื่อนไขที่บสยเขาค้ำประกันให้นะครับ แต่ไม่จุกจิก ก็คือถ้าเราไปติดต่อสินเชื่อตัวนี้ Ignite Thailand ที่ธนาคารออมสิน เราก็จะมีเอกสารต่างๆ ที่เราจะต้องยื่นให้ออมสินอยู่แล้ว ออมสินก็จะส่งชุดนี้นี่แหละ ไปให้บสยเขาพิจารณาด้วย ส่วนมากถ้าบสยเขาค้ำให้ออมสินเขาก็จะพิจารณาอนุมัติอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเราไม่ใช้บสยในการค้ำประกันนะครับ ถ้าคุณมีข้อนี้นะ คุณก็สามารถใช้เป็นหลักประกันการกู้ได้ครับ ก็คือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ หรือจะเป็นห้องชุด หรือจะเป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ หรือจะเป็นที่ดินที่สวนที่ไร่ที่นาให้รับเป็นหลักประกันได้ครับ เขาจะคิดให้ไม่เกิน80%ของราคาประเมินที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับผม อันนี้ก็อาจจะหมายถึงมองง่าย ๆ ก็คือ เรามีที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้าง ก็จะให้วงเงินเนี่ยได้ไม่เกิน 80%ของราคาประเมินครับผม และอีกเกณฑ์หนึ่งก็คือถ้าคุณเป็นห้องชุดหรือว่าที่ดินเปล่านะครับ หรือที่ดินที่เป็นสวนที่ไร่ที่นาเนี่ยฮะเขาอาจจะอนุมัติวงเงินให้ไม่เกิน 70%นะครับของราคาประเมินครับ ตรงนี้จะต้องไม่เป็นที่ตาบอดนะครับ ที่ตาบอดหมายถึงว่ามันไม่สามารถเข้าได้โดนที่อื่นปิดล้อมไว้หมด ไม่สามารถเดินทางเข้าได้ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ มาดูในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยจะเป็นแบบ MLR นะ โดยปัจจุบันณวันนี้นะครับ เดือน 9 2567 เนี่ย MLR ของธนาคารออมสินนะ จะอยู่ที่ 7.150%ต่อปีครับ อัตราดอกเบี้ยเงินกู้นะครับ ปีที่ 1-2 ไม่ว่าคุณจะใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือว่าจะให้บสยค้ำประกันนะครับ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 2.50%ครับผม ส่วนปีที่ 3 และ 4 นะครับ จะอยู่ที่ MLR ลบ 1%นะครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้า MLR อยู่ที่ 7.150 ตัวนี้ก็จะเหลือ MLR ลบ1เหลือ 6.150%ต่อปีครับ ปีที่ 3-4 นี้นะครับ กรณีที่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันร่วมกับบสย หรือใช้บสยค้ำประกันเต็มวงเงินเนี่ย ดอกเบี้ยจะสูงนิดนึงก็คือ MLR บวก 2.50%นะครับ เท่ากับว่าดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 9.65%ต่อปีนะครับ ส่วนปีที่ 5 เป็นต้นไปจนจบสัญญานะครับ ถ้าคุณใช้หลักทรัพย์คุณค้ำประกันเองนะครับ ดอกเบี้ยจะเท่ากับ MLR ก็คือ 7.150%ต่อปีนะครับ แต่ถ้าคุณใช้หลักทรัพย์ค้ำร่วมกับบสย หรือใช้บสยเต็มๆเนี่ย ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ MLR บวก 2.5 ก็คือเท่ากับเมื่อกี้เลยครับ จะอยู่ที่ 9.65%ต่อปีครับ อาจจะมีผู้ชมส่วนน้อยนะครับที่เกี่ยวข้องกับสินเชื่อตัวนี้นะครับ หรือต้องการสินเชื่อตัวนี้ แต่ถ้าสนใจสินเชื่อตัวนี้ Ignite Thailand ขึ้นมานะครับ สามารถสมัครหรือขอรายละเอียดได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ หรือจะโทรไปถาม Contact Center เขาก่อนก็ได้นะครับ โทร 1115 เบอร์เดิมเลยนะครับ สามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับ ถึง 30 ธันวาคม 68 ปีหน้านะครับผม แต่ว่าทำเรื่องเนี่ยให้แล้วเสร็จก่อน 30 ธันวาคม ปี 69 ครับผม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ